สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กาลครั้งหนึ่งTrip หนึ่งทริปหนึ่งความทรงจำนะครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางกันไปที่สะพานห้วยตองนะครับ แล้วก็จะไปเอาตราปั๊มอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันนะครับ
เอาเซนนกไหมคะเอาเซน
การเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมใช้พี่เสือนะครับ Zontes 368G นะครับในการเดินทางนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงไม่เจอพายุหรือไม่เจอฝนนะทุกคน ความสนุกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว โอ้โห วิวอย่างนี้ อากาศแบบนี้ เย็นๆสบายแบบนี้ ขับรถคู่ใจ โอ้โห feel แบบนี้นะฮะ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ secret ในการขับรถเลยนะตอนนี้ก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นี่ครับบรรยากาศฝนกำลังแบบกระหน่ำเลยนะครับ ผมก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นทางรถไฟนะทุกคนนี่ อยู่ที่อำเภอโนนสะอาดของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ก็เข้าอำเภอโนนสะอาดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่นะครับ ใช้ถนนใหญ่ในการเดินทาง โอเคครับเราเข้าเขตขอนแก่นกันแล้วนะครับทุกคน โอ้ข้างหน้าเหมือนจะมีพายุฝนนะ ไม่เป็นไรครับ เดินทางไปแบบชิวๆกันเลยนี้ก็จะเป็นถนนที่ต้องเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้เราจะเลี้ยวเข้าไปถนน 2109 นะครับ ก็คือถนนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เราจะใช้เพื่อจะเดินทางจากอุดรธานีไปนะครับ เราไม่ได้ผ่านตัวเมืองขอนแก่น เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปที่ถนน2109นะครับ โอ้โห โหดมากครับ ดูบรรยากาศเมื่อกี้ฝนตกฝั่งนู้นนะ ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายก็ยังโล่งๆอยู่นะไม่รู้จะตกไหม แต่ก็ เดินทางกันได้ครับ ไปกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ เข้ามาที่ถนนที่จะลัดไปสะพานห้วยตองแล้วนะครับถนน ชุมชนนะ ถนนหมายเลข4064นะครับ เราจะเดินทางกันต่อนะครับก่อนที่เราจะออกถนนใหญ่นะ ถนนตรงนี้ทุกคน ดูสิ สวยมากโอ้โห เลยเทศกาลสงกรานต์มาแล้วแต่ ก็ยังมี ดอก กาลปะพฤกษ์สวยๆให้เราดูอยู่นะ ดูสิ โอ้โห ปลูกเต็มถนนเลยนะผมขี่มาประมาณ200 เมตรนะครับ น่าจะ200 เมตรอะ เต็มถนนเลยนะทุกคน โอ้สวยๆโอ้บ้านนี้ถือว่า วางแปลนหมู่บ้านได้สวยมากเลยนะกับถนน ต้นกระประพฤกษ์นะครับ ความสนุกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับฝนมาแล้วโอ้โห พูดยังไม่ขาดคำเลยว่า จะพูดว่าข้างหน้าอาจจะมีฝน แต่คงไม่อาจแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกครับ น่าจะได้ขับขี่หลบ หนีออกจากกลุ่มฝนนะครับ โอ้โหมาเลยเม็ดใหญ่ด้วย เอาละทุกคน ผมก็กลัวไมค์ผมช็อตเหมือนกันนะ <laughs> ไปครับเดินทางครับ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะออกจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้ได้แล้วแหละ บางทีก็ทำตัวไม่ถูกนะทุกคนว่า จะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนดี <laughs> โอเค น่าจะออกจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้ได้แล้วนะครับต้องได้เช็ดกล้องออก ก็ ออกจากกลุ่มฝนพอดี โอ้โหฝนกลุ่มนี้ก็เม็ดใหญ่เหมือนกันนะ บรรยากาศกับธรรมชาตินี่ก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้นะทุกคน เป็นความ สดใหม่ตลอดของการเดินทางนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย โอเคครับทุกคนแล้วเราก็จะ ไปออกที่ถนน หลักนะครับก็คือหมายเลข12นะทุกคน บรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แล้วนะวันนี้ หลังจากนี้ก็ จะขึ้นถนนหลักแล้วนะครับ เราจะเข้าหมายเลข12นะครับไปที่อำเภอหนองเรือนะครับทุกคน โอ้ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเร็วนะ ถ้าพูดถึง เดินทาง จะมาเข้าขอนแก่นก็ถือว่าเป็นถนนที่ เร็วเหมือนกันนะใช้เป็นถนนดี ฝนตกอีกแล้วนะครับทุกคน เม็ดใหญ่ด้วย บรรยากาศก็อย่างนี้นะครับอย่างที่เห็น เมื่อกี้แดดร้อนๆตอนที่ฝนตก <laughs> ก็น่าจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับตรงนี้น่าจะไม่มีฝนละ ไม่มีจริงๆน่าจะไม่มีใช่ไหมไม่มีแหละ โอเคทุกคนอากาศก็บางจุดตกบางจุดไม่ตกนะครับวันที่ผมมาทริปวันนั้นก็พายุถล่มหนักเลยนะครับ แล้วก็ ผ่านมันมาได้นะครับรอบนี้ก็ เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะมีฝนไหมมีพายุไหมจะได้เห็นมุมสูงๆไหมนะครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกัน โอ้ บรรยากาศรู้เลยว่าซ้ายมือจะเป็นฝนนะทุกคน แล้วก็ขวามือก็จะเป็นฝนตก มีช่วงกลางว่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราวิ่งไปดูนะครับ บรรยากาศ สวยๆช่วงฝนกำลังตก จะเป็นยังไง บรรยากาศก็คือ ถนนเพิ่งฝนตกไปนะทุกคนเนี่ย เปียกๆอย่างเงี้ย นี่เพิ่งตกไปเลยนะ โอ้แสดงว่าตกไปฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับ ยังมีฝนอยู่เลย แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ ถือว่าวันนี้ฝนเป็นใจแล้วครับฟ้าฝนเป็นใจ ในการเดินทางไปสะพานห้วยตองนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง เดินทางเข้าไปที่ ถนนอำเภอหล่มสัก ตรงไปเพชรบูรณ์นะครับทุกคน ถนนหมายเลข12นะครับ ก็ถนนเส้นนี้ เราจะไปอัปเดตสะพานห้วยตองกันนะครับ ซึ่งเป็นสะพานสำคัญ สะพานหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เชื่อมระหว่างภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ถ้าสายท่องเที่ยวจะรู้นะครับ ขี่ขึ้นเหนือบ่อยๆนี่ก็จะรู้ว่า เส้นนี้แหละ คือเส้นที่เราจะเอาไว้เดินทางนะครับ ทริปนี้ก็คือ จะมาอัปเดต วิวและบรรยากาศล้วนๆเลยนะทุกคน ความเขียวขจีและมีฝนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ากลางปีแล้วนะครับ นี่คือวิวที่เราจะเดินทางไปที่ สะพานห้วยตองนะครับ เหมือนแบบไม่ได้มานานน่ะ แล้วมาเจอแบบบรรยากาศแบบเนี้ย มันก็ทำให้รู้สึกดีนะ โอ้โห วิวอย่างสวย เราก็มาถึงแล้ว เขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีฝน ตกอยู่ เรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็เขาอัปเดตถนนนะครับ ถนนก็ที่กั้นดินสไลด์ที่มันจะสไลด์ลงไป เห็นทำไว้ หลายจุดเหมือนกันนะครับ ทำไว้รองรับหน้าฝนด้วยนะครับทุกคน บรรยากาศนี่ ยกให้เลยครับทุกคน วิวอย่างนี้ อากาศแบบนี้ เย็นๆสบายแบบนี้ โอ้โห ฝนตกผ่านไป ต้นไม้สีเขียว ขับรถคู่ใจ โอ้โห feel แบบนี้นะฮะ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ secret ในการขับรถเลยนะ เนี่ย ต้นสนข้างๆก็กำลังสวยนะทุกคน ถ้าใครจะมาขับรถก็ อย่างด่วนเลยครับ เตรียมตัวเลยนะครับ feel โคตรดี ดีโคตรโคตรครับ สุดยอดทุกคน ดี feel ดีมาก นี่พี่ biker เหมือนกันนะครับ ชาวสองล้อ สองล้อเราเจอกันเราก็จะทักทายกันประมาณนี้นะครับ เอาไปหนึ่งโค้งนะครับ <laughs> บรรยากาศโคตรดี มีความสุขมากครับทุกคน การขับรถแบบนี้ ตรงนี้ก็หอดูช้างอะ ไม่รู้เขาให้ขึ้นไหมนะ แต่รู้ว่ามันเป็น หอเอาไว้ส่องสัตว์นะครับ ตรงจุดเมื่อกี้ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสะพานห้วยตองกันก่อนดีกว่า ไปอัปเดตก่อนที่ฝนฟ้าจะตกหนักกว่านี้นะครับ โอ้โห feel โคตรดีทุกคน Feel ไม่ได้ขับเหมือนไม่ได้ขับรถมาแบบนี้นานมากอะ เหมือนไม่ได้ขับมาเป็นปีนะ จริงๆก็ขับอยู่ตลอดแต่ว่าแบบ ถนนเส้นนี้ทำให้รู้สึกแล้วก็นึกถึง การขับรถ NMAX มานะครับตอนนั้น แต่ตอนนี้พาพี่เสือมาละ ให้พี่เสือมาลองถนน อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์ แล้วก็น้ำหนาวนี่นะครับ feeling ก็ต่างกันครับ อากาศโคตรดี ทุกคนครับก็ กำลังขับลงไปตรงสะพานห้วยตองแล้วนะครับก็ที่จะมาพูดตอนนี้ก็คือ feeling ในการขับลงเนินลงเขาแล้วก็ขึ้นเขานะ ก็ทำ engine จากเครื่องยนต์ไว้อย่างเนียนเลยนะของเจ้า Zontes นะครับทุกคน ไม่ค่อยได้กดเบรกนะ ถ้าแบบไม่ไปชิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้กดเบรกนะทุกคนก็คือทำไว้อย่างเนียนน่ะดูสิไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่บอกเลยไม่ขี้เหร่ ขึ้นเขาลงเขาแบบพูดแบบ feeling คนขับคนใช้จริงอย่างผมเลยนะ ไม่ต้องแบบโอ้โหเข็นไม่ต้องอะไรเลย ไปเรื่อยๆนะครับไปได้กำลังเหลือๆลงเขาก็มี engine จากเครื่องยนต์นะครับช่วยฉุดดึงให้มัน มีการชะลอลงนะครับ engine ก็ทำมาดีจริงนะ โอ้สำหรับใครที่รออยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะผมว่าเป็น รถมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มมาก ในราคาเท่านี้และ option ขนาดนี้นะครับ นี่คือ feeling ของคนใช้จริง ไม่ได้มาอวยนะทุกคนแต่มาบอกความจริงที่คนใช้อย่างผม ต้องได้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ โอ้บรรยากาศทุกคน feeling นี้ไม่ได้สัมผัสมานานมากนะครับ feeling ขับรถชิลๆชมวิว บรรยากาศแถวนี้นะฮะอย่างนานเลยอะรู้สึกนานมาก เพราะว่าไป ตอนนั้นไปขึ้นสลังมังกรเนาะ ก็ไปขึ้นฝั่งนู้นฝั่งจังหวัดเลยนะครับ เขตน้ำหนาวมาขอนแก่นเขตเนี้ย ไม่ค่อยได้ขับมาเลยนะครับ ถามว่ามาบ่อยไหมมาบ่อยมาก แต่ถามว่า feel บรรยากาศการขับรถก็ถือว่าโคตรดีนะครับต้นไม้ข้างทางนี่สีเขียวก็ดี ละมุนตามากทุกคน นี่คือจุดหนึ่งที่ เหมาะแก่การมาแวะพักผ่อนนะ เวลาขับรถมาเหนื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนมัน มีศาลาอ๋อศาลาอยู่ตรงกลาง โอเคตรงนี้ก็คือจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ ปากช่อง จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น มีตรวจจับความเร็วด้วย และตรงนี้ ก็คือจุดหมายที่ผมจะพาทุกคนมานะครับก็คือมาอัปเดต สะพานห้วยตองนะครับ น่าจะข้างหน้านี่แหละ โอ้โหยังไม่ถึงอีก <laughs> น่าจะข้างหน้าแล้วครับทุกคน สะพานห้วยตองถึงแล้ว โอเคครับทุกคน เรามาถึงแล้วจุดหมายปลายทางนะครับ และนี่ก็คือหนึ่งจุดที่ ผมบอกว่าเป็นประตูสู่ ถ้ามาทางนี้ก็เป็นประตูสู่อีสาน ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็นประตูสู่ภาคเหนือนะครับทุกคนโอ้โห feeling โคตรดี feel โคตรได้ โคตรแจ๋ว เรามาถึงจุดหมายแล้วรู้สึกภูมิใจครับ บรรยากาศ แบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆ เดี๋ยวผมน่าจะจอดรูป ถ่ายรถจอดรถถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยกับจุดหมายปลายทางวันนี้นะครับ และนี่ก็คือ Zontes 368G กับประตูเชื่อมต่อภาคอีสานและภาคเหนือนะครับ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปล่าตาปั๊มที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ไปดูบรรยากาศน้ำหนาวเป็นยังไงนะ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ สามารถวิ่งมาได้แล้วนะ เพราะว่า ต้นไม้เขียวแล้วนะครับ อากาศวิวอะไรดีดีมากปังมากนะครับ ตอนนี้ เหมาะกับการมาเที่ยวแล้วมาถ่ายรูปมา ชมธรรมชาตินะทุกคน อันนี้สารภาพเลยนะว่าตาปั๊มของอุทยานนะครับ คือไปเที่ยวมาเยอะมาก แต่ไม่ได้ซื้อหนังสือมาเก็บตาปั๊มเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นการเริ่มเก็บตาปั๊มใหม่ทั้งหมดนะครับ ในชีวิตในการไปเที่ยวนะครับ แสดงว่าบางจุดบางที่ผมก็ต้องไปซ้ำนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ทุกคน จะไป มี challenge แน่ๆครับ ในการเก็บตาปั๊ม ในชีวิต การท่องเที่ยวของผมนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับ ในการท่องเที่ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วย แล้วก็ แนะนำที่เที่ยวกันได้นะครับ ช่วงนี้ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็วิวน่าจะดีมาก แล้วก็ ในส่วนของ วิวเพชรบูรณ์ก็คงจะดีมากนะครับ เพราะว่า เขียวหมดแล้วนะ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคนที่อำเภอน้ำหนาว เย็นจริงนะ รถก็ยังมีวิ่งเรื่อยๆนะครับ แต่ฝนไม่มีแล้วแหละ พูดไม่ทันขาดคำครับ ฝนตกมาแล้วทุกคน โอ้โห ตกหนักซะด้วย โอ้โห เอาละครับ สงสัยต้องรีบลงไปแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะครับ โอ้โห ฝนมาพอดีเลย เปียกแฉะเลยครับทุกคน เละเทะ เดี๋ยวต้องหาที่จอด เก็บของกันสักครู่นะครับ เพราะว่า เรียบร้อยเลยฮะ เปียกครับ <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะครับ ก็นี่กำลังจะปั๊มตาประทับนะ ก็คือตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศฝนกำลังแบบ กระหน่ำเลย นะครับ ผมก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอ ฝนหยุดหน่อยแล้วเราก็ค่อยลงไปข้างล่างนะครับ
เอาเซนนกไหมคะเอาเซนแบบ
มีอะไรบ้าง
ถ้ามีช้างช้างข้างในค่ะ
อ๋อเหรอ
ข้างนอกจะเป็น คนส่องนกค่ะ ไม่เห็นวัน เห็นแต่วันที่แล้วก็ปีได้ไหมคะ
นี่นะครับก็ให้ น้องๆช่วยปั๊มตาให้นะครับ
เนี่ย เริ่มเลยยัง หนึ่ง สอง สาม
โอเค
เอาเลยเอาเลยนะ
นี่นะครับ
ขยับเข้ามาก็ได้
เปียกแล้วค่ะไม่เป็นไรแล้ว
<laughs>
วันนี้บังไหม
เมื่อไหร่เราจะได้เข้าบ้าง
ยังไม่ได้มาเที่ยวเลยข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นเดินป่าแล้วก็ลานกางเต็นท์แล้วก็เป็นบ้านพักค่ะ
อ๋อเหรอครับ
จะไม่มีน้ำตก จะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยว เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราจะอยู่ด้านนอกหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
นี่นะครับ
น้องๆไหม
ได้ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้โดนพายุนะทุกคนก็ได้ตาปั๊มตาประทับแล้วนะครับ แต่ตรงที่ผมอยู่มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ เพราะว่าพายุแรงมากครับ ก็เมื่อกี้ต้นไม้ก็โค่นด้วยนะครับ ก็เลยต้องพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ฝนกำลังมาอีกแล้วนะครับเนี่ยลงเม็ดมาอีกแล้ว ฝนตามมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะต้องแบบว่าปิดกล้องหน่อยนะครับ เพราะฝนมันมานะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนหลังจากออกเดินทางมาจากจุดเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาเจอพายุฝนลูกใหญ่อีกนะครับโอ้โหเจอกันเข้าไป 2-3 รอบกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนไม่ได้พากย์เสียงด้วยก็คือต้องถอดไมค์ออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันช็อตนะครับเผื่อน้ำเข้าไมค์นะครับ ทุกคนหลังจากนี้ก็ยิงยาวๆลงมาจากน้ำหนาวเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็มาสรุปค่าใช้จ่ายกันก่อนนะครับ ก่อนจบทริปครั้งนี้นะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.แล้วครับ ก็จะเป็นทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ภารกิจก็ถือว่าสำเร็จนะครับคลิปนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับค่าเฉลี่ยน้ำมันก็ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน